ทักทายทุกท่านนะครับ เข้ามาใหม่เด้อ โทรศัพท์เป็นอีกแล้วครับ อุณหภูมิร้อน ไม่รู้ว่าเป็นอะไร มันอยากได้ไมค์ อุณหภูมิร้อนพะนะ เคียงฮ้อน ไลฟ์ไปไลฟ์ไปก็เคียงฮ้อน รุ่นใหม่ออกมานี่มีแต่แนวเป็นเนาะ อันตอนบ่ออกก็คือบ่เป็นหยัง
เหมือนมันรู้
คือจั่งมาเฮ็ดใส่อัน ให้มันพออันรุ่นใหม่ออกมานี่นะพี่น้อง ข้อยละสูน เข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่ แม่นครับ ไอ้อุณหภูมิร้อนนะครับ อุณหภูมิเครื่องมันร้อน มันก็เลยตัดไปเลยนะครับ สัญญาณก็ตัดไปเลยนะครับ ป้าป๋ามายังคะ บ่ทันได้มาครับ มาอยู่ครับ มาอยู่ <laughs> เอาน้ำแข็งโปะไว้ว่าซั่น <laughs> มี มันอยากได้ไมค์คือไดบุนี่ เครื่องฮ้อนพี่น้อง ฮ้อนแล้วมันก็ตัดไปเลย เข้ามาใหม่ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอัน เอาจั่งซี้ 300 คน ข้อยสิพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งอยู่ศาลนะครับ เสี่ยงโชคไว้นะครับ ผู้ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ เมื่อแต่เคยมาจุดนี่แหละนะครับ 300 เดินไปเลยนะครับ 300 เดี๋ยวเดินไป พาพี่น้องไปเบิ่งเลยนะครับ ถอยเคียงใหม่ว่าซั่น โอ้ย มันก็บ่มีนี่แหละ <laughs> หาเรื่องอยากได้ไมค์ว่าซั่น หมีออกมายัง หมีถึงไหนแล้ว 300 ท่าน เดี๋ยวพาเดินไปดูธูปเลยนะครับ อ่ะ บุตรนรา มื้อนี้เด็ดบ่ เด็ดไม่เด็ดก็ลองดูนะครับผม ลองซื้อบัตรจองตั๋วมาดู ไม่สบายมียากินยังครับลูก มีแล้วครับแม่กุล แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยาอะไรนะ ให้แม่กุลเบิ่ง อันนี้เป็นยาพารามั้ง นี่ครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัวใสๆ แล้วก็ตัวนี้ เม็ดเล็กๆ สามตัวกินแล้วครับแม่กุล แต่ว่ามัน เมื่อคืนน่ะ เล่นงานแล้วปุ๊บ ไข้ขึ้นมาเลยครับ เมื่อคืนเล่นงานแล้วไข้ขึ้นอีก แล้วก็กลับไปนอน กลับไปกินยานอน แล้วก็ส่วง ตื่นขึ้นมาน่ะ ตื่นขึ้นมามื้อเช้าอะส่วง แล้วก็เนี่ย หัวแต่มากินข้าว แล้วก็กินยานี่เริ่ม อาการเริ่มจะอันนี้แล้วครับ เริ่มจะวินๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เอาพาพี่น้องย่างมาเบิ่งนะครับ ปู่กับย่าเพิ่นให้ตัวใดน้อเนาะ ให้ตัวใดน้อเนาะ โอ้ย คือบ่ชัดแท้น้อ เอา แล้วแต่ดวงเด้อ แล้วแต่ดวงพี่น้องนะครับ และก็วันนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์อีกหนึ่งอย่างก็คือนะครับ เป็นมื้อบวงสรวงขององค์พระธาตุพนม 64 ปีนะครับ อันนี้บ่ได้บอกให้เชื่อเด้พี่น้อง แต่ว่าเป็นมื้อบวงสรวงของเพิ่นอีหลีนะครับ เพิ่นเอามา เพิ่นบวงสรวงแล้ว แล้วมันตรงกับวันสัตนาคา เมื่อคืนนี้วันสัตนาคา แล้วก็วันนี้ก็เพิ่นจะมีการบวงสรวงนะครับ อยู่ที่พระธาตุพนมนะครับ หม่องของแท้เพิ่นเลยนะครับ แล้วมันเผอิญมันตรงกันกับซานเล้าบันเทิงศิลป์นั่นนำชุดการแสดงเนี่ย มาเล่นพอดีกับ EP นี้ครับพี่น้อง คือบูธไม่ได้บล็อกการแสดงไว้เลยนะครับ บูธบ่ได้บล็อกการแสดงไว้นะครับ คือเราก็ไม่รู้ เราไม่รู้มาก่อนว่ามันสิตรงกับมื้อบวงสรวงคักแท้จั่งซี้นะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่า เอ้ย <coughs> แปลกใจเด้นะครับ แปลกใจอยู่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่ เบิ่งของไผของมันเด้อนะครับ เบิ่งของไผของมันพี่น้อง เอาให้พี่น้องเบิ่งใหม่ ผู้ใดหมานผู้นั้นก็ได้นะครับ ผู้ใดดวงดีผู้นั้นก็ได้นะครับผม เห็นตัวใดแน่พี่น้อง เอาเนาะนะครับ <coughs> ตาไผตามันเด้นะครับ เพิ่นว่าคนเฮาสิดวงดีนำกันหมดเป็นไปบ่ได้นะครับ ต้องมีผู้แม่น ต้องมีผู้มีดวงอีหลีจั่งสิได้นะครับ เพิ่นว่าเด้นะครับ เอาลองเบิ่งพี่น้อง ลองเบิ่ง นั่นล่ะ ให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับผม บอกแม่ว่าขนลุก ขนลุกอีหลีครับเนี่ย คือบูธไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้จะเป็นวันบวงสรวง แล้วมันตรงกันกับการแสดงของบูธเลยแหละ คือบูธน่ะเปิดเพลง บูธได้ฟังเพลงนี้ขึ้นมา เพลงอาลัยพระธาตุนะครับ ได้ยินเพลงอาลัยพระธาตุ เอ้ย มันน่าจะทำโชว์ได้ ทีแรกว่าจะไม่ทำแล้ว เพราะว่ามันเป็นของสูงนะครับ เป็นของสูงนะครับ เป็นสิ่งที่อยู่เบื้องสูงอะพี่น้อง บูธก็เลยบ่กล้า ทีแรกบ่กล้า แต่ว่าในเจตนาของเฮาเนาะนะครับ ในเจตนานะครับของทีมงานเฮา คือเฮาอยากนะครับ เอามา นะครับ เล่นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ถึงประวัตินะครับ การเป็นไปเป็นมาขององค์พระธาตุพนมนะครับ เฮาก็เลยหยิบชุดการแสดงนี้ขึ้นมาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ก็คือประวัติของพระธาตุพนมล่มเนาะ พระธาตุพนมล่มนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการบูชาสักการะองค์พระธาตุนะครับ การแสดงของมื้อนี้นะครับ เปิดตัวมาเลยนะครับ ก็คือการแสดงขององค์พระธาตุพนมนะครับ ไปซื้อบัตรจองตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ กดลิงก์ด้านล่างเลย บัตร 100 บาทนะครับ บัตร 100 บาท กดลิงก์ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวดนตรีนะครับ ดนตรี ทีมดนตรี ทีมอันนี้มาแล้ว เดี๋ยวผมสิไลฟ์อีกเทื่อหนึ่งเด้อ ไลฟ์ซ้อมให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับผม เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ขอบคุณพี่น้องมากๆ นะครับผมที่นะครับ ที่ให้ความเมตตากับทีมงาน บ่ถิ่มบ่ปากันนะครับ รอลุ้นรอชมการแสดงของคืนนี้นะครับ ทีมงานซานเล้านำเสนอพี่น้องอย่างเต็มอิ่มแน่นอน ครบรสแน่นอนนะครับผม เอ้า ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ไปแล้วนะ เจอกันเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวมาครบหมดแล้วผมจะไลฟ์ให้ดูอีกนะครับ